ข้าวมาข้าวน้อย
เอาข้าวหน่อยเดียวไม่หิว
หน่อยเดียวแล้วจะพอกินเหรอยาย
พอ
หน่อยเดียวแค่ไหน
มันไม่หิว
เอาแค่ห้าทัพพีพอ
โอ้ย
<laughs> เอา
โหยมากเนี่ย
หามากไหม ฮะ
มันไม่หิวข้าว
ไม่หิวข้าว กินอะไรเข้าไปแล้วยายดอกไม้
เอากินอาหารหลายอย่าง
เหรอ นี่จะแกะปลาให้กินนี่ กินไหมเล่าปลาเนี่ย หืม
กิน
อืม ย่างจะแห้งเลยเนี่ย
กินน้ำพริกกระเป๋า
เดี๋ยวจะเหยาะน้ำพริกให้เดี๋ยว ต้องตักเนื้อปลาให้อย่างนี้เนี่ยแก นี่เนี่ยอืม แล้วก็
เดี๋ยวกินไม่หมด
นี่เหยาะไป นิดนึงอ้าว จากนั้นจะกินข้าวก็กินข้าวเปล่า ไม่ค่อยจะตักกลับ ดีไหม <coughs> เข้าท่าไหมเล่า เอาผัดฟักมั่ง อืม
อย่ามาก
ต้องแจกแจง อืมฟักแล้วก็ตักเนื้อปลาให้ติดไปด้วยอ้าว ใช่ไหมยาย
อืม
หอยต้มเนี่ย เอาไข่ต้มเท่าหน่อยเนาะ
ไม่เอา
ฮะ กินไข่ขาวก็ยังดียาย กินเล่นไป นึกซะว่ากินเล่นๆเอา เดี๋ยวจะตักให้ อืม อืม เหยาะไปนิดนึง อืม
ตัวอะไร
ตัวอะไร <laughs> จำหอยไม่ได้ไงเรา เออ หอยเป็นตัวน้อยจำไม่ได้ไง เออ หนูก็เป็นข้าชอบแต่ข้าวโอ้ตักกับข้าวนะคนแก่ทำไมตักกลับให้ก็ไม่ค่อยจะตักกันสิแก ฉันก็ต้องคอยตักคอยจำจีจำไฉกันนี่แน่ ปล่อยให้กินได้ลำพังไม่ได้แล้ว กินข้าวเปล่า เนี่ยปลาเนี่ย ไข่แดง เนื้อปลา เออ ซักจ้ะ อืม อืมอ้ำอ้ำ อ้ำ
พอมาครับ
โอ้ โหมันไม่ได้นักยายทำทำแบบนี้มันมันไม่ได้นะ
กินไม่หมด
งอแงแบบนี้ไม่ได้อะเอะอะกินไปสองคำที่บอกพอเนี่ย
มันก็ออกก็
ไม่ออกก็ค่อยๆกิน กินช้าๆค่อยๆไม่ต้องรีบ อีกสักหน่อยนึง อย่างนี้ก็โอ้โหไม่ได้อะ มันน่าเกลียดรู้ไหมเล่าเนี่ยคนเขาดูอยู่เยอะแยะนี่ เดี๋ยวเขาจะว่าเอายีดอกไม้ทำไมกินข้าวน้อยจัง อายเขานะ รู้เปล่า โอ้โหสองคำจะอิ่มแล้วอ่ะอย่างนี้มันไม่ได้เรื่องครับ
มันไม่หิว
ก็ก็กินช้าๆที่ไม่ต้องหิวหรอกยาย ถ้ารอให้หิวก็ไม่ต้องกินนะมันไม่มีการหิวว่าคนแก่เนี่ย
มึงอย่ามาว่ากูแก่นะ
<laughs> อ้ำ <laughs> เออ อ้ำเนาะ กินช้าๆ กินช้าๆค่อยๆกินไป ฮะ ผัดฟักฉันอร่อยไหมยาย ผัดฟักหน่อยน้ำน้ำเนี่ย กินได้ได้ชุ่มคอ อืม <laughs> กินช้าๆค่อยๆนั่งกินไปเรื่อยๆ เคี้ยวไปเคี้ยวมามันก็ดีไปเองเนาะ กลืนลงท้องได้ก็ดีเป็นของเรา อ้ำนะ
พอแล้วไม่เอาแล้ว เอาแล้วเอาไม่ได้แล้ว
ฮะเออค่อยๆเคี้ยวไปก่อน
มันก็ออก
ไม่เป็นไร อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ ค่อยๆกินไปเรื่อยๆเฉยๆก่อน อีกสักคำสองคำนึงข้าวน้อยๆกินเนื้อปลาเยอะๆเนี่ย บี้ปลาให้เนี่ย กินเนี่ยยาย หมอเขาบอกว่ากินปลาเยอะๆอ่ะ ดีไม่ดีเดี๋ยวเดินได้นะจะบอกให้ เผื่อจะเดินได้มั่ง นะคะ อืม
พอแล้ว
พอแล้วเหรออืมไม่เป็นไร ถึงก็กุมขมับเลยเหรอให้กินข้าวเนี่ย ข้าวนิดเดียวพอ ผัดฟักนิ่มๆย้ายนิ่มๆเนี่ย ใส่ไข่ด้วยนะเนี่ยฉันนะ เคี่ยวจนนิ่มน้ำแห้งไปตั้งสองรอบนะ ฉันกลัวเหงือกยายจะเจ็บอะ ข้าวติดจมูกก็เอาออกดิเม็ดข้าวติดตรงจมูกข้างบนบนบนหน่อยน่ะเออ ใช้ปากกินดิจมูกกินไม่ได้ ว่านี่มีอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะกินเยอะๆนะยายสวัสดีคุณยายดอกไม้คุณหนึ่งสวัสดีค่ะกินข้าวเยอะๆนะคะ
เยอะไม่ไหววันนี้
จะได้แข็งแรงเดี๋ยวยายจะเดินได้ค่ะ อืม ยายต้องแข็งใจกินหน่อยนะคะ อย่ายอมแพ้ค่ะยาย
พอแล้วไม่เอาแล้ว
ยายสู้ๆสู้ๆทำมือสู้ๆดิเดี๋ยวไม่ <laughs> ไม่สู้ สงสัยจะได้แค่นี้ว่ะทุกคน อืม สงสัยจะได้แค่นี้
ไม่ไหว
อืม เอาปลาก็แล้วกัน อ่ะเอาปลา อืม อ่ะ อืม อ้ำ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 อีกแล้ว
ไม่เอาแล้วพอ
ไม่เอาแล้วพอโอเค น้องหวานใจเขาบอกว่ายายกินเผื่อหนูสักคำเจ้ <laughs> ฮะ
ไปไปเยอะ
ปลาเยอะดี ม่วงล้างปากสักคำ อ้ำ เยี่ยม
อืมพอ
พอใช่ไหม ข้าวมาพอยายก็พอแล้วไม่ให้กินแล้วพอ พอเป็นพอ พอแล้วเนาะข้าวเนาะ
พอแล้วไม่เอา
เออ ให้กินแล้วข้าวอ่ะ
พอพอ
เอานี่ลองกินไข่ขาวหน่อยสิไข่ขาวอ่ะมันมีวิตามินมันมีโปรตีนเยอะเออข้าวไม่เอาแล้วไม่ให้กินแล้ว กินไข่ขาวเล่นๆไปสักหน่อยนึง มันยายมันไข่ขาวอ่ะมันมันมันอย่างนั้นเนี่ยมันไม่อร่อยหรอกแต่ว่ากินแล้วมันมีวิตามินดีมันมีโปรตีน เออรู้ไหมเล่า หมอเขาสั่งกำชับมานักหนาว่าให้ยายกินไข่เยอะๆกินข้าวอิ่มแล้วเราก็กินไข่เล่นได้อ่ะใช่ไหม อืม ครับ เดี๋ยวจะได้ไปนอนพักผ่อน ไม่เอาแล้วเหรอเอาไข่ขาวคำพอแล้วฉันจะไปแล้วจะไปทำงานทำการอย่างอื่นบ้างแล้วพอพอพอ <laughs> ปากไม่ค่อยจะอ้ามันเป็นเด็กเลยเนาะยี่ดอกไม้เนี่ย เหมือนบังคับไปกินข้าวเป็นเด็กเลยอะโอ้ยอ้าวพอจบ ไม่ไหวแล้วยายกินข้าวได้แค่นี้นะคะทุกคน
มันจะอ้วกไปกิน
กินไม่หมดเออโอเคค่อยๆเคี้ยวไปไม่ว่าก็ พอพอไม่ให้แล้วพอพอจะเอามะม่วงอีกชิ้นหนึ่ง ล้างปาก หวานหวาน ไอ้ตามใจนะก็ไม่ได้ทุกคน ตามใจบอกพอพอพอเราก็ต้องยัดยูกันมั่งนะ ต้องมีลูกยัดกันมั่ง ไม่งั้นก็จะไม่ไหวอะที่ นี่ถ้าจะออกนะกินมะม่วงหวานๆเนี่ยอะไม่เป็นไร ว่าไงกันบ้างละยาย
ดูแลสุขภาพกันนะคุณยาย
เออเห็นไหมเขามาเชียร์ให้ยายกินข้าวกันทั้งนั้นน่ะ
รักนับถือ
อืม
หน่อย
อืม
คุณยาย อิ่มแล้วเหรอ ค่ะ
อิ่มแล้วเหรอคะเขาบอกอะ ร้องเพลงเขาฟังหน่อยดิ
ดูแลสุขภาพนะคะ แก่ กันไม่ไหว กิน นมเอาและเอากินนมเอาค่ะ ไม่ใช่กินนมเอา
เหรออืม เขาว่างั้น
ยายเก่งค่ะ หนูชื่อ ชื่ออะไรนั่นน่ะ ชื่อชื่อรถค่ะ
ชื่อพี่รถเหรอ
ยาย ทานข้าว ให้